เวลาตั้งต้นและเวลาจบส่วนใหญ่เราใช้เมื่อการเปิดร้านกับการปิดร้านอย่างเดียวใช่หรือเปล่าคำตอบคือไม่ใช่ค่ะ บางทีในการคอนเฟิร์มเวลาส่วนใหญ่เราจะคอนเฟิร์มเวลาที่ลูกค้า booking มา ในคลาสครูปอมจะสอนเสมอว่าในการ booking ลูกค้ามักจะบอกว่าขอจองนวดไทย สอง ชั่วโมงค่ะ แต่เมื่อเราคอนเฟิร์มกับลูกค้าให้เราคอนเฟิร์มณเวลาเริ่มต้นและเวลาจบเสมอค่ะ ตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดลูกค้าโทรเข้ามาขอคอนเฟิร์มจองนวดไทยค่ะ ตั้งแต่บ่ายโมงถึงบ่ายสามค่ะ เวลาที่ลูกค้ามาจริง ลูกค้าเนี่ยจะเดินมาถึงหน้าร้านตอนบ่ายโมง แต่เวลาเริ่มนวดอาจจะเป็นบ่ายโมงสิบห้าถูกไหมคะ ดังนั้นหน้า front หรือหน้าเคาน์เตอร์ ควรจะคอนเฟิร์มลูกค้าด้วยเวลาตั้งต้นและเวลาจบไม่ใช่เวลาที่ลูกค้าจองมาค่ะ เพราะว่า หนึ่ง ชั่วโมงของเราความยาวไม่เท่ากันถูกไหมคะ ดังนั้นทุกๆคนควรจะเข้าใจบทสนทนาค่ะ ว่าการคอนเฟิร์มเวลาตั้งแต่ถึงเวลาจุดๆๆจะใช้ pattern คำพูดว่าอะไรค่ะ เราใช้คำว่า from จุดจุดจุด to จุดจุดจุดคำว่าจุดจุดจุดตรงนี้ใส่เวลาไปนะคะ อย่างเช่น ลูกค้าคอนเฟิร์มตั้งแต่เวลา สิบโมงเช้าจนถึงเวลา สิบเอ็ดโมง ให้พูดคำว่า Your booking time is from ten A M to eleven A M เห็นไหมคะ เราจะไม่พูดว่า your booking time is sixty minutes นะคะ ดังนั้นคลิปนี้เป็นการสอนเรื่องเกี่ยวกับการบอกเวลาเริ่มต้นและเวลาบอกสุดท้ายค่ะ วันนี้ครูปอมไปก่อนแล้วนะคะ ใครที่อยากจะให้ครูปอมพูดเกี่ยวกับภาษาอังกฤษเรื่องอะไรสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้นี้ได้เลยนะคะ ครูปอมไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ